เวลาเราเก็บเงินเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือเงินเก็บของคุณใช่ไหมฮะอย่าไปโฟกัสที่เงินเดือนของคุณ ทำไมผมพูดประโยคนี้ก่อนเพราะหลายๆครั้งผมเจอคำถามนี้ ผมจะเจอคนที่ชอบคิดไปก่อนว่าเงินเราน้อยกว่าจะเก็บได้คงนานช่างหัวมันนะฮะเรามีหน้าที่ตั้งโจทย์ของเรา นะคำถามคือคุณเก็บได้เท่าไหร่ล่ะฮะ นะคุณจะทำงานในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดผมไม่รู้เพราะว่าต่อให้คุณทำงานกรุงเทพ คุณก็จะเจอคนอีกหลากหลายที่เงินเดือนเท่ากับคุณแต่ background ชีวิตไม่เหมือนคุณ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเทียบกันไง นะฮะว่าเราเงินเดือนเท่านี้ แล้วก็ทำงานอยู่ในนี้ โจทย์มันไม่ใช่ตรงนั้นโจทย์มันคือแล้วเราจะเก็บได้เดือนละเท่าไหร่นั่นคือโจทย์ของเรา ถ้าเราบอกว่าเก็บได้เดือนละ1,000 เดียว ก็100 เดือนนะฮะ ผมคิดเร็วๆนะใช่ไหม ใช่ไหมฮะพันแล้วก็หมื่นแล้วก็แสน ใช่ไหมฮะ100 เดือนเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาสมการมันคือคณิตศาสตร์ง่ายๆก่อน นะฮะ เดือนละพันก็100 เดือนนานไปปะโค้ชนานไปก็ต้องเก็บมากกว่านั้นเก็บมากกว่านี้ก็ไม่มีกินแล้วหารายได้เสริม นะฮะเรื่องเงินตรงเนี้ยเรื่องการเก็บออมเงินเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่แล้วไง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ตั้งโจทย์ที่คุณเก็บได้เดือนละเท่าไหร่ แล้วลองหารด้วย1หารไปหารเอาไปหาร100,000ดูแล้วคุณคิดว่าระยะเวลานานเกินไปไหม ถ้านานเกินไปไม่ตอบโจทย์เป้าหมายคุณคุณต้องออมเพิ่มขึ้นหรือคุณต้องหารายได้เพิ่มขึ้น นะครับ